ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ในช่องเด็กวัดเจดีย์ Channel มาเจออีกแล้วนะครับกับผ้ายันที่ฮอตที่สุดและก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่ออกลายมาเป็นแบบนี้ออกทรงกลมแบบนี้นะครับสวยมากเลยครับนะครับบอกตรงๆว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของผ้ายันกันเลยนะครับผ้ายันนะครับ ก็เป็นขนาด 7x7 นะครับซึ่งเป็นผ้ายันที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่นแรกที่ทำออกมาเป็นทรงกลมๆแบบนี้เลยไม่มีขอบเหลี่ยมเหมือนผ้ายัน 11x14 นะครับมาดูนะครับนี่ครับ นะสีแดงเป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากนะครับสีแดงสีดำสีเหลืองนี่ครับนี่ครับสวยมากนะครับดูครับนะครับเป็นยัน8ทิศนะครับเป็นยัน8ทิศนะครับนี่ครับ ให้ดูใกล้นะครับนี่ครับเป็นยัน8ทิศนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ตรงกลางนะครับรูปไอ้ไข่จะเป็นรูปเดียวกับโลเกตซีเปียและฉากทองนะครับ ดูนะครับมียันซ้ายขวา มีการ พิมพ์เลข run number ด้วยนะครับนี่ครับไอ้ไก่ ไก่นะครับอยู่ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับตรงกลางนะครับ พิมพ์ว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็มีการ ตอกตราปั๊มนะครับตราปั๊มนะนี่คือด้านหลังนะครับตอกตราปั๊มเห็นไหมชัดๆเลยนะครับ สวยมากนะครับบางคนก็เอาไปใส่กรอบนะครับกรอบเดี่ยวหรือเป็นกรอบทั้ง8สีนะครับรุ่นนี้นะครับ ออกมาเป็น8สีนะครับตามวันเกิดนั่นเองนะครับนี่ครับสวยมากนะครับสีแดงนะครับ สวยมากมาดูสีดำกันนะครับนี่ก็ยอดฮิตมากนะครับดูครับโอ้โหสีดำนี่ดูเข้มขลังมากครับ นะครับ สวยมากครับสวยมากนะครับ แต่ละสีเนี่ยก็ใช้น้ำหมึกที่พิมพ์เนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับเพื่อให้ดูมีเสน่ห์และก็มีสีที่ตัดกันอย่างเช่นสีเขียวนะครับจะพิมพ์ด้วยหมึกสีขาวสีแดงก็เป็นสีเหลืองนะครับสีม่วงหมึกสีเหลืองนะครับสีชมพูกับสีขาวเนี่ย สีขาวจะหมึกออกน้ำเงินนะสีชมพูสีดำนะครับส่วนสีฟ้าเนี่ยเป็นสีขาวนะครับสวยมากนะครับสวยมาก แล้วก็นี่คือ ที่ใส่กรอบไว้แล้วนะครับดูครับที่ใส่กรอบไว้แล้วก็สวยนะครับดูมีคุณค่า มากขึ้นนะครับดูมีเสน่ห์นะครับ นะ ผ้ายันปกติก็มีคุณค่ามากแล้วนะครับนี่ครับ มีคุณค่ามากนะครับเอาไว้ตั้งบูชานะครับสวยเลยนะครับเอาไว้ตั้งบูชานะ หรือบางคนก็ใส่เป็น8สีกรอบใหญ่ทีเดียวเลยนะครับดูครับ นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะ สนใจนะครับทั้งที่ใส่กรอบแล้วนะเป็นกรอบแบบนี้หรือกรอบ8ทั้ง8สีใส่กรอบเดียวกันนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือเป็นชุดแบบนี้หรือแยกก็ได้นะครับแยกก็ได้นะครับ สามารถติดต่อมาทาง LINE ID เบอร์โทรได้เลยหรือโทรมาติดต่อก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนสามารถ กดไลค์กดแชร์นะครับรบกวนกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ